สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมในเกมมือถือโปเกมอนที่มีชื่อว่าเกม Pokemon League เป็นเกมใหม่จากทางแอป X เจ็ด Game นะครับ ตัวเกมเนี่ยมาพร้อมกับ patch ภาษาไทยด้วย เพียงแต่ว่า patch ภาษาไทยของตัวเกมยังเป็นเวอร์ชัน beta บางประโยคเนี่ยอาจจะยังเป็นภาษาจีนอยู่นะครับ ส่วนรูปแบบการเล่นของตัวเกมเวลาที่เราเข้าไปต่อสู้เนี่ยก็จะเป็นการใช้โปเกมอนดวลกันแบบนี้เลยนะครับ จะแบ่งโปเกมอนออกมาเป็น สอง ฝั่งนะครับ ซึ่งเราเนี่ยจะสามารถเลือกโปเกมอนในการนำมาลงสนามได้ด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้ผมมีโปเกมอนเพียงแค่ สอง ตัวเท่านั้น แต่ขอบอกไว้ก่อนแล้วกันว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้เป็นแฟนๆอนิเมะเรื่องโปเกมอนสักเท่าไหร่นะครับ รู้จักอยู่เพียงแค่ไม่กี่ตัว เอาจริงเนี่ยก็รู้จักเพียงแค่ปิกาจูตัวเดียวเท่านั้นแหละครับ ส่วนรูปแบบการต่อสู้เนี่ยเมื่อเข้ามาแล้วเราจะสามารถทำการกดใช้ skill ได้ที่ตรงนี้นะครับ มีกรงเล็บมีเห่าหอนมีประกายไฟส่วนหนึ่ง skill ยังไม่ปลดล็อกนะครับผมต้องไปทำการอัพเลเวลโปเกมอนเพิ่มก่อนนะ ก็เดี๋ยวเรามาทำการโจมตีกันนะครับ แบบนี้เลยนะ ก็นอกจากการต่อสู้เนี่ยเรายังสามารถทำการจับโปเกมอนได้ด้วย วิธีจับโปเกมอนเนี่ยผมได้ quest มาพอดีนะ ก็คือให้เราเนี่ยทำการเดินไปตามทุ่งหญ้าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมันจะเจอกับโปเกมอนโผล่ขึ้นมานะ ส่วนวิธีในการจับเนี่ยก็จะเหมือนจากอนิเมะเรื่องโปเกมอนเลย ให้เราเนี่ยเอาโปเกบอลนะครับผมมาทำการโยนใส่โปเกมอนฝั่งตรงข้ามนะ และมันก็จะมีโอกาสในการจับสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับโปเกบอลของเรา ยิ่งเราใช้โปเกบอลที่เป็นระดับสูงนะครับ โอกาสที่จะสำเร็จเนี่ยมันก็จะยิ่งสูงขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นโปเกบอลที่มันเป็นสีขาวนะครับ หรือว่าระดับต่ำเนี่ย โอกาสที่เราจะจับได้มันก็จะต่ำนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าผมใช้โปเกบอลระดับต่ำเนี่ย ผมจะจับเจ้าโปเกมอนตัวนี้ได้โดยการใช้ไปกี่ลูกโปเกบอลนะครับตรงนี้ได้เลยหรือเปล่า ยังไม่ได้นะครับผมล้มเหลวนะ ถ้าล้มเหลวเราก็จะโดนโจมตีสวนกลับมาแบบนี้ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเราโยนไปต่อนะครับ ได้หรือยัง โดยเฉลี่ยจากที่ผมได้ลองจับประมาณ สาม ลูกก็จะได้นะครับ ประมาณ สามถึงห้า ลูก ถ้าเป็นระดับต่ำผมคิดว่าน่าจะไม่เกินนี้นะ ถ้าเกินนี้อาจจะโชคร้ายแล้วแหละครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองโยนไปต่อนะครับ ได้เลยไหม แบบนี้น่าจะได้แล้วหรือเปล่า ได้แล้วนะครับ พอได้แล้วเนี่ยมันก็จะมีให้เราเลือกนะครับผมว่าต้องการที่จะจับไหมหรือว่าปล่อยคืนสู่ป่านะครับ ผมก็จะจับเลยละกันเพราะ quest ผมเนี่ยต้องการจับโปเกมอนตัวนี้พอดีนะครับ ให้มันครบสองตัวก็นอกจากการต่อสู้การจับโปเกมอนแล้วนะครับ ตัวเกมเนี่ยก็จะเน้นเล่นตาม quest ไปเรื่อยๆในช่วงเวลแรกๆนะ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดู quest ของตัวเกมกันนะครับ ก็กดไปที่คำว่า go ตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็จะทำการวิ่งไปหา quest ให้เราโดยอัตโนมัตินะ ส่วน map ของตัวเกมเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าอ้างอิงมาจากอนิเมะเรื่องโปเกมอนหรือเปล่า ก็อย่างที่ผมได้บอกไปว่าผมไม่ใช่เป็นแฟนๆอนิเมะเรื่องนี้นะ และตอนที่เราเข้าเกมมาครั้งแรกเนี่ยตัวเกมจะมีให้เราเลือกเพศชายและก็เพศหญิงนะครับ สามารถตั้งชื่อได้ ผมเลือกมาเป็นเพศชายนะครับ ก็น่าจะส่ง quest สำเร็จนะ เรียบร้อยนะครับ ก็จะได้รับ อี เอ็กซ์ พี ของตัวละคร อี เอ็กซ์ พี ของโปเกมอนอะไรกลับมาประมาณนี้ ก็รูปแบบการเล่นของตัวเกมเนี่ยก็เป็นประมาณนี้นี่แหละครับ ทีนี้ไปดูวิธีในการดาวน์โหลดกันดีกว่า เผื่อว่าใครสนใจหาเกมโปเกมอนใหม่ๆเล่นอยู่ ขั้นตอนแรกนะครับให้ทุกคนเนี่ยทำการกดที่ลิงก์ใต้คลิปหรือไม่ก็ลิงก์ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะ เราจะเด้งมาที่หน้านี้นะครับ พอมาที่หน้านี้เนี่ยใกล้เราทำการกดดาวน์โหลด for Android ไปได้เลย หลังจากเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้รับมาเป็นไฟล์ เอ พี เค นะ ให้เราทำการกดติดตั้ง พอเรากดติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะได้มาเป็นตัวแอป x เจ็ด Game อันนี้มา หลังจากเราติดตั้งแอปเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการเปิดตัวแอปขึ้นมาได้เลย พอเปิดตัวแอปมาแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าแอปของใครเนี่ยมีให้อัปเดตก็อย่าลืมไปทำการกดอัปเดตด้วยนะครับ หลังจากอัปเดตอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนี่ย ก็ให้ไปที่ช่องค้นหานะครับ พิมพ์ชื่อเกมไปได้เลยนะครับ ผมว่าโปเกมอนลีกนะ ตัวเกมเนี่ยก็จะขึ้นมาด้านบนตรงนี้นะครับผม หรือว่าถ้าพิมพ์เป็นภาษาไทยน่าจะพิมพ์ว่าลีกโปเกมอนได้เหมือนกันนะครับ กดเข้าไปแล้วก็ทำการกดดาวน์โหลดติดตั้งอะไรให้เรียบร้อยทีนี้สำหรับผู้เล่นที่เข้าเกมมาครั้งแรกเนี่ยตัวเกมจะเด้งมาที่หน้าลงชื่อเข้าใช้นะครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการล็อกอินหรือว่าการลงชื่อเข้าใช้โดยการใช้เพียงแค่อีเมลอันเดียว ไม่จำเป็นต้องใช้รหัสผ่านนะครับ ให้เรากดมาที่มุมล่างตรงนี้นะ ลงชื่อเข้าใช้ลงทะเบียนด้วยอีเมลนะครับ ด้านบนให้เรากรอกอีเมลที่เราต้องการที่จะใช้ล็อกอินนะครับ หลังจากกรอกอีเมลเสร็จแล้วเนี่ยให้มาที่ช่องรหัสตรงนี้แล้วก็กดคำว่ารับรหัสได้เลย ก็จะมีโค้ดเนี่ยส่งไปที่อีเมลที่เรากรอกด้านบนนะครับ ให้เราก็เอาโค้ดตรงนั้นเนี่ยมาใส่ที่ช่องกรอกรหัสตรงนี้แล้วก็กดเข้าสู่ระบบได้เลยทีนี้สำหรับคนที่เข้าเกมมาแล้วตัวเกมยังไม่มีภาษาไทยแบบผมนะครับ วิธีในการเปลี่ยน patch ของภาษาเกมเนี่ยให้เป็นภาษาไทยเราทำการเปิดตัวแอป x เจ็ด Game ขึ้นมานะครับ มันจะเป็นรูปกลมๆไอคอนเลขเจ็ดตรงนี้นะ ให้เราทำการคลิกขึ้นมาทีหนึ่งนะครับ ก็จะเด้งมาที่หน้านี้ ให้เราไปที่มุมขวาล่างเข้าไปที่การแปล แล้วก็เลือก patch การแปลเกมตรงนี้นะครับ ตอนแรกของทุกคนเนี่ยน่าจะเป็นของภาษาจีนอยู่นะ ให้เราทำการกดเข้าไปครั้งหนึ่ง แล้วก็กดเลือกมาที่ภาษาเกมนะครับ เลือกที่ภาษาไทย หลังจากนั้นตัวเกมจะมีการ restart นะครับผมแล้วก็เข้าเกมมาใหม่ ก็จะมีภาษาไทยให้เราแล้วนะครับ แต่อย่างที่ที่ผมได้บอกไปว่าตอนนี้เนี่ยการแปลของตัวเกมยังเป็นการแปลแบบ beta อยู่ ก็อาจจะมีบางเมนูบางหัวข้อนะครับที่ยังคงเป็นภาษาจีนอยู่นะอ่ะทีนี้แล้วก็กลับมาที่ตัวเกมกันต่อนะครับ ก็ตัวเกมอย่างที่ผมได้บอกไปว่าช่วงแรกๆที่เราเล่นเนี่ยก็จะเน้นเล่นตาม quest ไปก่อนนะ ซึ่งช่วงแรกๆเลยเนี่ยจะเป็นการไปสู้กับเทรนเนอร์คนอื่นนะครับในการเอาชนะโปเกบอลเอ้ยไม่ใช่โปเกบอลสิ เอาชนะโปเกมอนของฝั่งตรงข้ามนะครับแล้วก็จะผ่าน quest แต่พอเราเล่นไปเรื่อยๆตัวเกมก็จะสอนให้เราไปตกปลาบ้างนะครับผมไปทำการจับโปเกมอนบ้างอะไรแบบนี้นะ ก็ถือว่าไม่ค่อยน่าเบื่อดีนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองดูการตกปลาในเกมนี้กันว่ามันเป็นประมาณไหนนะครับ เพราะผมก็ยังไม่เคยตกปลาเหมือนกันนะ เดี๋ยวเรามาลองตกปลากันดูนะครับว่ามินิเกมตกปลาเนี่ยจะเป็นประมาณไหนนะ เราต้องกดเป็นแบบ Quick Time Event หรือเปล่า ตรงนี้ก็ตกไปได้สักพักแล้วนะครับ ติดเบ็ดแล้วยังไง เหมือนว่าเราไม่ต้องกดนะครับ เราก็น่าจะได้รับปลามาโดยอัตโนมัติ เดี๋ยวไม่ได้รับปลาแต่ว่าตกไปเจอกับโปเกมอนที่อยู่ในน้ำนะครับ แบบนี้ก็ใช้ไฟไม่ได้นะครับ เพราะว่ามอนเนี่ยมันเป็นธาตุน้ำเห่าหอนงั้นเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยน เอาเป็นโปเกมอนอีกตัวหนึ่งของผมที่เป็นธาตุพืชมาแทนแล้วกันนะครับ กดแทนที่ไปนะ เป็นธาตุที่ชนะทางนะครับ อันนี้ถ้าใครที่เป็นแฟนๆโปเกมอนเนี่ยก็น่าจะพอรู้นะครับผมว่าพวกโปเกมอนก็จะมีพวกเป็นพืชเป็นไฟเป็นอะไรพวกนี้นะครับผมก็มันจะมีทางแพ้ทางชนะทางอ้างอิงตามโลกความเป็นจริงเลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะเอ่อทำการใช้ skill นี้แล้วกันนะ พอเราใช้ skill เนี่ยฝั่งตรงข้ามก็จะใช้ skill มาด้วยนะครับ จะเป็นการโจมตีแลกกัน เอช พี ฝั่งไหนหมดก่อนเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายแพ้ไปอ่ะทีนี้แล้วก็มาดูระบบการอัปเกรดโปเกมอนที่เราได้มากันบ้างนะครับ ก็โปเกมอนเราสามารถเอามาจัดทีมในการเอาไว้ต่อสู้เนี่ยได้สูงสุดที่ หก ตัวด้วยกันนะครับ ก็จะเห็นว่าช่องด้านล่างตรงนี้เนี่ยผมยังว่างอยู่ถึง สี่ ช่องนะ วิธีในการเพิ่มโปเกมอนตัวใหม่หลังจากที่เราไปจับมาได้แล้วนะครับ ก็ให้เราทำการกดที่คลิกเพื่อเพิ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีโปเกมอนที่เรามีอยู่ในกระเป๋าเนี่ยขึ้นโชว์ด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็ให้เราคลิกโปเกมอนที่เราต้องการนะครับผมหลังจากนั้นเนี่ยก็กดที่ภาษาจีนตรงนี้นะครับโปเกมอนตรงนั้นมันก็จะเข้ามาอยู่ด้านล่างตรงนี้ให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ทีนี้ต่อไปเรามาดูวิธีในการอัปเกรดโปเกมอนของเรากันบ้างนะครับโปเกมอนในเกมนี้สามารถทำการวิวัฒนาการหรือว่าการเลื่อนขั้นได้ด้วยนะ อย่างตอนแรกไอ้เจ้ามังกรไฟของผมตัวนี้เนี่ยก็ยังเป็นเป็นแค่ร่าง baby อันเล็กนะครับและทีนี้เนี่ยผมก็ได้เลื่อนขั้นมาให้เป็นร่างวัยรุ่นนะครับผมและถ้าผมทำการอัปเกรดขั้นต่อไปเนี่ยก็จะเป็นร่างมังกรโตเต็มวัยแบบนี้เลยนะครับส่วนวิธีในการได้รับหินอัปเกรดตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยว quest มันก็จะมีการแจกตรงนี้มานะ ซึ่งเราก็สามารถกดดูได้ด้วยนะครับผมว่าเราจะสามารถหารับได้จากช่องทางไหนได้บ้างด้วยนะครับแต่ว่าเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะมีแจกให้อยู่นะครับจาก quest ฝึกสอน มันจะบังคับให้เราเนี่ยทำการ evo โปเกมอนอยู่แล้ว ส่วนถามว่าเกมนี้เนี่ยมีกาชาหรือเปล่านะครับก็มีตู้กาชาอยู่นะครับจะอยู่ตรงนี้นะ ให้เราทำการมาสุ่มนะครับก็จะแบ่งเป็นไข่สุ่มธรรมดา แล้วก็ไข่สุ่มระดับสูงนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาทำการลองสุ่มสัก สามร้อย เพชรดูนะครับผมว่าจะได้อะไรนะครับแอนิเมชันหน้าตาการสุ่มกาชาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ได้มาเป็นเอ่ออันนี้เป็นชิ้นส่วนนะครับ ไม่น่าจะได้มาเป็นโปเกมอนเลยนะ เอ้ยได้มาเป็นโปเกมอนเลยนะครับ ไม่ใช่ชิ้นส่วนนะ ผมดูผิดนะครับ ก็ได้มาแล้วเนี่ย ก็ขอทำการจับเลยแล้วกัน น่าจะเป็น monster ระดับธรรมดานะครับ ไม่น่าจะใช่พวกระดับตำนานอะไรพวกนี้ ก็เป็นว่าใครที่เป็นแฟนๆโปเกมอนเนี่ยโหลดมาเล่นขำๆก็พอนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเติมเงินจริงจังอะไรหรอกนะครับ เล่นไปเรื่อยๆ สะสมโปเกมอนไปเรื่อยๆเพลินๆก็พอนะครับ ระบบเกมเนี่ยทำมาได้ดีอยู่นะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ